สวัสดีครับ กระแสไทยลีกวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ไม่มีฟุตบอลไทยลงทำการแข่งขันนะ ก็เดี๋ยวจะเข้าสู่ช่วงนัดสุดท้ายกันละ แต่ว่าวันนี้ยังมีลีกของซาอุดิอาระเบียมาให้ได้ติดตามกันเช่นเคยนะ ในลีกของเอเชียวันนี้ อ่ะเดี๋ยวคู่แรกไปดูที่ออสเตรเลียก่อนดีกว่านะครับ มีเตะคู่หนึ่ง สิบหกนาฬิกาจะเป็นเอลีกของออสเตรเลียนะครับ บริสเบนโรทีมอันดับ สิบสอง เปิดบ้านรับการเยือนของอดิไลเดยูไนเต็ดทีมอันดับที่ เจ็ด นะครับ เจ้าถิ่นบริสเบนโรเป็นรองบ๊วยนะ ยี่สิบสาม นัดชนะ สาม เสมอ ห้า แพ้ สิบห้า มี สิบสี่ แต้ม แต่ลีกของออสเตรเลียไม่มีตกชั้นนะ เพราะฉะนั้นเล่นแบบ สบายใจอ่ะ ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับ เกมล่าสุดก็เปิดบ้านชนะเวสเทิร์นยูไนเต็ดไป สองหนึ่ง หลังก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขาแพ้รวดมาถึง สาม เกมติดเลยนะครับ ส่วนผลงานในบ้าน ห้า เกมหลังชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม เกมนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ครับ ผู้รักษาประตูเป็นแมตต์แอคตันนะครับ แนวรับมีอันโทนีกิลอยนะครับ โฮซินบิลิตี้ ลูคัสเฮอริงตันนะครับ แจ็คฮินเกิร์ส ในขณะที่มิดฟิลด์จะเป็นคีแกนเจราซิตนะครับ ซามูเอลคลาย เจโอเชีย จาคอบบาเซเต้นะครับ ฟอรินเบเรนกัว แล้วก็หน้าเป้าเป็นเอซูมาเอบูบาก้านะครับ ศูนย์หน้าผิวสีชาวโปรตุเกสนะครับ ทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างอดีไลเดยูไนเต็ด ยี่สิบสี่ นัดชนะ สิบ เสมอ หก แพ้ แปด มี สามสิบหก แต้ม ยังมีลุ้นเพย์ออฟโควต้าฟุตบอลถ้วยเอเชียนะครับสำหรับพวกเขาโดย ห้า เกมหลังนะครับ ห้า เกมหลังเนี่ย มีชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ เกมล่าสุดก็เปิดบ้านชนะเวลตันโฟนิกไป สามต่อสอง หลังก่อนหน้านั้นก็แพ้รวดมา สี่ เกมเช่นเดียวกัน คู่นี้สถิติมันดูคล้ายๆกันนะสำหรับ คู่ที่มาเจอกันในวันนี้นะครับ ส่วนสถิติเกมเยือนของพวกเขาเนี่ยไม่ดีเลยนะ ไม่ชนะใครมา ห้า เกมติดแล้วสำหรับอดีไลเดยูไนเต็ดนะครับ มีเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปถึง สี่ เกมเลย เกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นแม็กซ์วาทูลี่นะครับแนวรับมีไรอันคิโตพานากิโอทิส ทีเคนิสนะครับ บีบัสวิเลน เดลันเพียริอัสนะครับ มิดฟิลด์จะเป็นเจบาเนต เอธานอารากิชนะครับ แซคครอก สเตฟานมวก ยาย่า ดูคูลี่ ส่วนหน้าเป้าจะเป็นอาชีกุดวินนะครับ การพบกันของคู่นี้ ห้า ครั้งหลังเนี่ย เป็นทางด้านของบริสเบนโรชนะได้แค่เกมเดียวเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สอง เกมนะครับ ล่าสุดที่เจอกันมาก็เป็นอดีไลเดยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับบริสเบนไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ คู่นี้หน้าเสือเขาให้ทีมเยือนนะครับ อเดเลเดยูไนเต็ดบุกไปเป็นต่อเล็กน้อยเสมอเจ็บนิดหนึ่ง ผมมองว่ามันสูสีนะ แม้ว่าไม่มีตกชั้นก็ตามแต่บริสเบนโรเล่นในบ้าน แล้วก็ ช่วงนี้ เพิ่งชนะได้เกมล่าสุด ก็เช่นเดียวกันแหละกับอเดเลเดแต่ว่าอเดเลเดเนี่ย ดูเกมเยือนแล้วมันไม่ไหวครับไม่ชนะใครมา ห้า เกมแล้วเชียร์ไปที่บริสเบนโรแล้วกันผมมองว่าวันนี้จะไม่แพ้คาบ้านนะครับอาทีนี้มาต่อกันที่ซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะคู่ ห้าทุ่มห้านาทีดามักครับเจอกับอัลนาเซอร์ดามักเป็นทีมอันดับ สิบเอ็ด ของตารางนะครับ ยี่สิบแปด นัดชนะ แปด เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสาม มีอยู่ ส มสิบเอ็ด แต้มนะครับห้าเกมหลังชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองล่าสุดก็บุกเอาชนะอัลโคลุสไปได้ สามประตูต่อหนึ่งส่วนสถิติในบ้านพวกเขาห้าเกมหลังชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามเกมนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นฟอรินนิต้านะครับแนวรับมีรัมซี่โซลานนะครับฟารุกซาฟาย คารีอัลเอเนซีนะครับมีโมฮัมเหม็ดอัลไคบาลีมิดฟิลด์จะเป็นไอมานฟอราทาวนะครับทาริกอับดุลลาวนิโคลัสตันชูส่วนแนวรุกจะเป็นฟันคอยคามาโนจอร์เจสเอ็นคูลูแล้วก็หน้าเป้าอย่างฮาบิบเดียโลนะครับ ทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างอัลนาเซอร์กันบ้างอัลนาเซอร์ก็ยี่สิบแปดนัดชนะสิบเจ็ดเสมอหกแพ้ห้ามีห้าสิบเจ็ดแต้มเกาะกลุ่มลุ้นแชมป์อยู่นะครับเกมล่าสุดก็บุกแพ้ให้กับอัลโคดิซิยาไป หนึ่งสอง หลังก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะรวดมาสามเกมติดนะครับส่วนสถิติเต็มเกมเยือนของอัลนาเซอร์เนี่ยห้าเกมหลังมีชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับเกมนี้พวกเขาจะมาในระบบ สี่สี่สอง ผู้รักษาประตูเป็นเบนโต้แนวรับมีซูตานอัลกันนัมนะครับมีโมฮัมเหม็ดซิมาการอเมริกลาป็อกนะครับนาวัสอับดุลลามานบัวซาวแล้วก็ มิดฟิลด์จะเป็นโอตาวิโออาลีอัลฮัสซันมาเซโลโบซวิตนะครับแนวรุกจะเป็นซาดิโอมาเน่คริสเตียโนโรนัลโดและอีกคนหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของจอห์นดูรานนะครับการพบกันห้าเกมหลัง อัลนาเซอร์สถิติขี่ชัดเจนมากๆชนะไปได้ห้าเกมรวดทั้งเหย้าและเยือนนะครับ เลกแรกที่เจอกันมาของคู่นี้อัลนาเซอร์เปิดบ้านกดไปวเบาะสองประตูต่อศูนย์ วันนี้น่าเสือให้อัลนาเซอร์ทีมเยือนครับบุกไปบังคับชนะหนึ่งประตูขึ้นไปคือหนึ่งไม่พอต้องสองเท่านั้นเกมนี้สำหรับอัลนาเซอร์แต่ผมดูจากสถิติดูจากฟอร์มแล้วแม้นาเซอร์ จะแพ้มาในเกมล่าสุดนะแต่ว่าผมว่าเกมนี้เอาคืนครับแล้วก็ต้องการที่จะไล่บี้เอาฮิลาลแล้วก็เอาอิติฮัดด้วยเพราะฉะนั้นเชียร์ไปที่อัลนาเซอร์นะลุ้นประตูที่สองดีกว่านะครับ ถัดมาไปดูกันที่ ห้าทุ่มยี่สิบ นาทีจะเป็นอัลเวด้าเจอกับอัลอาลีเอสซีนะครับอัลเวด้าเป็นทีมอันดับสิบห้าสถานการณ์ต้องหนีตกชั้น อันดับสิบห้าก็คือทีมอันดับสี่จากท้ายตารางซึ่งเป็นโควต้าสุดท้ายที่รอดตกชั้นนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่า แม้ว่าอันดับจะดูไม่ดีแต่ผลงานช่วงหลังถือว่าใช้ได้นะครับก็ ชนะมาแล้วสี่เกมอ่ะจากห้าเกมหลังก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะล่าสุดก็บุกเอาชนะอันทาวร สองศูนย์ แต่ สิ่งหนึ่งที่แปลกสำหรับอัลเวด้าก็คือสถิติการเล่นในบ้านกลับไม่ค่อยดีห้าเกมหลังชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงสามเกมเกมนี้จะมาในระบบ สี่สามสาม ครับผู้รักษาประตูเป็นอับดุลลาอัลโอวาชิสนะครับแนวรับมีซาอิดอันมูวาริสนะครับมีอับดุลลาอัลไซฮาฟิดอาลีมักกี้นะครับอาลีอัลซาเลมมิดฟิลด์จะเป็นเอลาอัลฮัจจีนะครับวาลิดบักวินจูนินโยบาคูน่านะครับแนวรุกจะเป็นอับดุลลาซิดนอโอดิออนอิกาโลแล้วก็ซาอัดเบกูนะครับ มาดูทีมเยือนอัลอาลีเอสซีกันบ้างนะทีมอันดับสี่ของตารางก็ยังเกาะกลุ่มลุ้นแชมป์อยู่นะยี่สิบแปดนัดชนะสิบเจ็ดเสมอสี่แพ้เจ็ดมีห้าสิบห้าแต้มก็ ห้าเกมหลังพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะอัลเฟฮาไปได้ถึง ห้าประตูต่อศูนย์นะครับส่วนสถิติเกมเยือนของพวกเขาห้าเกมหลังชนะสี่แพ้หนึ่งก็ใช้ได้นะครับเกมนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นเอดูอาร์เมนดี้นะครับแนวรับมีโมฮัมเหม็ดสุไรมานไอบาเนสเมริดเดมิราวนะครับอารีมัสรัสซี่มิดฟิลด์จะเป็นแฟรงค์เคซี่นะครับมีซิยาตอัลโจฮานีนะครับริยัตมาเลสกาบี้ไวก้าในขณะที่แนวรุกจะเป็นกาเลโนกับอีวานโทนี่สุนน่าดีกรีอดีตทีมชาติอังกฤษนะซึ่งยิงคนเดียวไปสองประตูในเกมที่ผ่านมา การพบกันห้าเกมหลังครับอัลอาลีเอสซีชนะไปถึงสี่เกมและเสมอหนึ่งเกมล่าสุดเลกแรกที่เจอกันเป็นอัลอาลีที่เปิดบ้านเฉือนชนะมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ หน้าเสือเกมนี้ก็ให้อัลอาลีเอสซีนะครับบุกบังคับชนะเกินหนึ่งประตูขึ้นไปหนึ่งไม่พอต้องสองเท่านั้นผมก็ยังมองว่าอัลอาลีศักยภาพดีกว่าพอสมควรเลยนะ ผมว่าหนึ่งประตูมีนะลุ้นประตูที่สองแล้วกันเชียร์ไปที่อัลอาลีเอสซีนะครับ สรุปวันนี้ครับเอลีกออสเตรเลียเชียร์ไปที่เบสเบลโลนะซาอุดิอาระเบียโปรลีกเชียร์ไปที่สองทีมใหญ่อย่างอัลนาเซอร์และอัลอาลีเอสซีนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดของวันนี้ท่านไหนที่ต้องการแนวทางเพิ่มเติมหรือพูดคุยกันในเรื่องของฟุตบอลนะครับก็ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้ที่ไลน์ของเราแอดไทยสามสามเป็นภาษาอังกฤษมีแอดนำหน้าแอดไทยสามสามเป็นภาษาอังกฤษมีแอดนำหน้าครับ